สวัสดีค่ะ อุปกรณ์บริหารอุ้งเชิงกรานสำหรับสตรีนะคะคุณผู้ชมนะ เครื่องบริหารเครื่องกระชับนะ ควบคุมนะเครื่องเนี่ยนะควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะ โดยใช้คลื่น RF และคลื่นฟาราดิก คลื่น RF เนี่ยมันเป็นคลื่นเทพคุณผู้ชมนะ โดยเฉพาะนะของเราเนี่ยบอกเลยออกแบบมาเฉพาะเจาะจงนะสำหรับนะอุ้งเชิงกรานสตรีนะ อ่อนนุ่มอ่อนโยนนะไม่มีผลกระทบใดๆนะ มาพูดทีละขั้นตอนอธิบายไปเรื่อยรายละเอียดของสินค้ารายละเอียดของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เห็นไหมนวัตกรรมชิ้นนี้นะ บริหารอุ้งเชิงกรานเนี่ยนะเครื่องตัวนี้นะ บริหารเพื่อให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะแข็งแรงอันนี้ สาวๆวัย40บวกบวกบวก50บวกบวกบวกเหมือนเจ๊แตมเนี่ยมีความต้องการแบบนี้มากๆนะกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงนะ ช่วยแก้ไขในกรณีที่อั้นปัสสาวะไม่อยู่ปัสสาวะเล็ดปัสสาวะกระปิดกระปอยกลางคืนลุกขึ้นมาปัสสาวะปัญหาเหล่านี้หายไปโดยสิ้นเชิงนะจ๊ะ ช่วยเรื่องขับถ่ายให้อยู่ในสภาวะปกติเพราะอุ้งเชิงกรานของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่องคลอดอย่างเดียวนะหมายถึงฝีเย็บเชื่อมต่อไปที่ช่องทวารแล้วก็แก้มก้นโคนขาด้วยนะอันนี้ได้ด้วยนะ ช่วยให้ช่องคลอดฟิตกระชับเหมือนสาวแรกรุ่นนะไม่เชื่อนะไม่เรียกไม่เชื่อนะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ10มือคลำไม่เท่ากับนะ สั่งไปนะแล้วก็ลองสอดนะมีความรู้สึกกันเลยว่ากล้ามเนื้อมันขมิบเองได้ใจมันเป็นอย่างไรนะจ๊ะ สั่งตาม LINE ID เบอร์โทรศัพท์นะอีเมลที่ให้ไว้ในคลิปนี้หรือใต้ชื่อคลิปนี้นะจ๊ะ ช่วยให้ช่องคลอดอันนี้พูดแล้ว <laughs> ช่วยให้สภาวะอารมณ์ทางเพศที่เสื่อมไปแล้วกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะสาววัยสวแบบชะตามก็ต้องการเหมือนกันนะ ช่วยฟื้นฟูฮอร์โมนเพศหญิงให้กลับมาอีกครั้งทำให้ผิวพรรณอารมณ์นะแจ่มใสนะดึงดูดเพศตรงข้ามนะ ทำให้ เวลาใช้กระชับช่องคลอดแล้วเนี่ยพออุ้งเชิงกรานหรือมดลูกเรากลับมาทำงานย้อนวัยเป็น10 ปีแล้วเนี่ย การทานอาหารนะหรือการทาครีมต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้การดูดซึมหรือการ คุณภาพของอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันส่งผลได้ดีขึ้นสังเกตเวลาที่เราทานอาหารเสริมเข้าไปหรือว่า เขาเรียกว่ากินอาหารปกติของเราทุกวันเนี่ยแต่บางครั้งมันไม่ส่งผลเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราอุ้งเชิงกรานของเรามันป่วยมันล้าแล้วไงนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำให้มดลูกของเราเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งมันก็จะ alert มาจากข้างในเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทานอาหารเสริมหรืออาหารหลักในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะส่งผลเรื่องของฮอร์โมนเพศนั่นเองคุณผู้ชมนะ มาดูต่อกันนะ ส่วนประกอบสำคัญของเครื่องบริหารอุ้งเชิงกรานนี้นะก็คือเราจะมี มีกระเป๋าสวยงามนะคุณก็ทักทายมาตามเบอร์ตามไลน์ที่สแตมให้ไว้นะไม่ต้องทักมาที่สแตมนะทักมาตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นเท่านั้นนะแล้วก็จะได้มาดูว่ากระเป๋ามันเป็นอย่างไรสวยงามอย่างไรนะฮะกระเป๋าใส่อุปกรณ์นะกล่อง control นะใช้ คือถ้าในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นแบบชาร์จแบตนะเป็นแบบชาร์จแบตนะแบตเตอรี่9โวลต์เท่านั้นนะคะ ไม่มีอันตรายอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้านะแต่ว่าสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ใช้แบบเสียบไฟบ้านเขาก็ใช้งานได้นึกออกไหมคือความกังวลของสาวไทยที่อยู่ในเมืองไทยตอนนี้มีความกังวลว่าอะไรที่มันเป็นไฟฟ้าเสียบจากไฟฟ้านะ เสียบจากไฟบ้าน220โวลต์ AC แล้วมันจะยิงตรงเข้าเราเลยเนี่ยมันไม่มีเครื่องมือที่ไหนก็ทำแบบนั้นนึกออกไหมทุกๆเครื่องมือความงามนะเครื่องมือการแพทย์หรือเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยลดไขมันกระชับสัดส่วน ขบวนการวิธีการคุณผู้ชมก็จะเสียบไฟบ้านแต่จะแปลงไฟจากไฟบ้านเนี่ยนะมาเป็นถ่านก่อนนะ9โวลต์นะแล้วเปลี่ยนจากแบตเตอรี่เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่านเป็นจนกลายมาเป็นคลื่นคุณผู้ชมมันจะมีขบวนการวิธีการระบบ IC ในเครื่องของมันอยู่แล้วเนี่ยนะโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแล้วเวลาเข้าหาเราเนี่ยมันจะเป็นแค่คลื่นนะคลื่น RF นะคลื่นฟาราดิก ธรรมดาธรรมดาที่ ทั่วๆไปเขาใช้เพื่อคงสภาพความงามและคงสภาพของกล้ามเนื้อณจุดๆนั้นเนี่ยให้เหนียวแน่นหนึบดูดได้ใจนั่นเองคุณผู้ชมนะ แล้วก็ส่วนประกอบที่3ที่คุณจะได้นะคือได้หัวกระชับหัวกระชับวันนี้บอกเลยว่าสามารถปล่อยคลื่นได้นะ360องศาและเป็นวัสดุเดียวกับเวลาที่คุณ ไปขึ้นขายอย่างตรวจภายในวัสดุเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวลนะก็ถ้าเป็นแบบรุ่น เสียบชาร์จก็จะมีปลั๊กชาร์จไปให้นะคะให้คุณในชุดนั้นนะ เจลหล่อลื่นลดการระคายเคืองนะอันนี้คือส่วนประกอบที่คุณจะได้ไปนะเวลาที่คุณสั่งซื้อนะ แล้วก็นะคะ มันก็จะมีนะปุ่มแสดง ในตัวเครื่อง control เนี่ยมันก็จะมีปุ่มแสดงความ แสดงการทำงานนะสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอะไรต่างๆเหล่านี้นะ อันนี้เป็นรายละเอียด detail ที่คุณได้เครื่องไปแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกคุณก็จะเข้าใจอะไรมากขึ้นนึกออกไหมอันนี้จะมาพูดคร่าวๆนะคะ คราวนี้นะ การทำไมว่าเครื่องนี้นะจึงแตกต่างกับเครื่องทั่วๆไปและเป็นเครื่องเดียวในโลกนะแตกต่างอย่างไรนะการออกแบบในการปล่อยคลื่นเนี่ยคือมันเหมาะกับสภาพผิวกล้ามเนื้อของ สาวไทยโดยเฉพาะนะฮะหญิงไทยโดยเฉพาะนะเพราะว่าการทานอาหารหรือไลฟ์สไตล์เนี่ยมันแตกต่างกันแล้วก็ เรื่องเขาเรียกว่า ขนาดสัดส่วนนะน้ำหนักตัวเนี่ยนะสำหรับหญิงไทยเนี่ยก็จะแตกต่างกว่า สาวประเทศอื่นๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเครื่องนี้ออกแบบโดยเฉพาะเจาะจงนะก็คือสาวไทยหรือลักษณะคล้ายๆสาวไทยนะก็คือสาวเอเชียอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือมันเป็นพิเศษมาให้จริงๆนะ สภาพผิวแตกต่างนะแล้วก็กล้ามเนื้อไขมันต่างๆเนี่ยฟาราดิกนะ RF ก็คือต้องทำงานมันจะทำให้แตกต่างกว่ารุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นทำไมชะตามถึงได้มาพูดบ่อยๆซ้ำๆว่าหัวของเราเนี่ยมันพิเศษนะคลื่นมันพิเศษนะ การทำงานของ RF นี่คือซ่อมกระแสประสาทความรู้สึกนะทำให้มันความไวความ spark เหมือนตอนเป็นสาวเนี่ยกลับคืนมาบางครั้งความไว กระแสประสาทต่างๆเหล่านี้บางทีมันก็ในวัยเหมือนของชะแตมเนี่ยบางทีเรื่องมีเอาไว้เนี่ยเพื่อให้เกิดยินหยางในร่างกายเพื่อให้เกิดสภาวะที่มันสมดุลในร่างกายของเรานะหรือสำหรับบางคนอาจจะมีคู่ก็คือจะต้องปฏิบัตินะ ปฏิบัติพัดวีสามีเพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นจะต้องมีอุ้งเชิงกรานที่กลับมาย้อนวัยอันนี้สำคัญมากๆนะ สภาวะตรงนี้จะได้กลับคืนมานะแล้วก็ ทำให้ ปากมดลูกนะแล้วก็ G spot ต่างๆเหล่านี้นะเป็นการทำงานที่มันออกแบบมาเพื่อ ออกแบบมาง่ายอ่ะคือ จังหวะนะจังหวะของคลื่นเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็น4จังหวะแต่ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญนะก็ได้รวมทั้งหมด4จังหวะเนี่ยมาอยู่ใน volume เดียวแล้วก็สามารถเพิ่มความแรงณ volume เดียวเลยเพื่อให้ คุณผู้หญิงเนี่ยนะ นำไปใช้แล้วรู้สึกว่ามันง่ายสบายต่อการใช้งานมากขึ้นนะเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเป็นสาวไทยนะ ก็ ใช้แบบชาร์จนะถ้าไม่กังวลก็จะไม่กังวลมันก็จะสบายสบายผ่อนคลายนะแต่ถ้าเป็นสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะรู้สึกเขาจะเข้าใจว่า ระบบมันเป็นยังไงเขาก็ไม่ซีเรียสว่าจะต้องชาร์จแบตหรืออะไรนะเขาก็เสียบไฟบ้านเลยนะแล้วชดำก็จะมีปลั๊กแปลงไฟไปให้อะไรเรียบร้อยคือทีมงานของเราที่คุณทักทายมาเนี่ยนะจะดูแลคุณนะหลังการขายนะแล้วก็ตอบคำถามของถามตอบแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำให้คุณดูคลิปแล้วเนี่ยให้มีความมั่นใจเลยนะทักไปตามเบอร์ตามไลน์อะไรเงี้ยก็นะสั่งได้เลยถามแล้วคงราคากันนะทักทายกันคนนี้ ขอพูดเพิ่มเติมเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องแล้วใช่ไหมนะ คร่าวๆเรื่องเครื่องไปแล้วนะคราวนี้มาพูดเรื่องของว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยนะผู้หญิงปัญหาอุ้งเชิงกรานเนี่ยนะมันจะมีเรื่องของการบางคนใส่ห่วงอนามัยนะบางคนทำหมันนะบางคนคลอดบุตรแล้วบางคนไม่คลอดบุตรบางคนหลากหลายทำบางคนตัดมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมหลากหลายปัญหาเหล่านี้มันจริงๆไม่ใช่ปัญหาหรอกหลากหลายสภาวะเหล่านี้นะที่คุณพบเจอคราวนี้จะบอกว่าทำไมต้องใช้หัวกระชับสอดเข้าไปเพื่อให้ไม่ว่าคุณจะใส่ห่วงนะใส่ห่วงกลิ่นจะมานะคุณผู้ชมนะผู้หญิงที่ใส่ห่วงเนี่ยกลิ่นจะเยอะนะเพราะว่ามันจะ มีช่องมีหลืบมีที่รองรับของเสียตกค้างว่าเกิดกลิ่นเกิดคันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีตัวช่วยขย้อนของเสียเลยเนี่ยนะอุ้งเชิงกรานของคุณจะมีกลิ่นอันนี้สำคัญมากๆเลยแต่ว่าใช้เครื่องเราเนี่ยกลิ่นจะหายไปแบบนะ 99.99% อ่ะส่วนที่เหลือคือว่ามันก็ต้องมีตกค้างว่าแต่คุณใช้เรื่อยๆเนี่ยอย่างน้อยก็กลิ่นใหม่มันก็ไม่เพิ่มไงกลิ่นเก่ามันก็ลดลงลดลงลดลงต่างๆเหล่านี้นะ ตัดมดลูกเหมือนกันคุณผู้ชมตัดมดลูกบางคนบอกตัดมดลูกแล้วฉันจำเป็นต้องดูแลช่องคลอดไหม จำเป็นนะ <laughs> เพราะอุ้งเชิงกรานของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อกันหมดมันไม่ใช่แค่ฉันตัดมดลูกแล้วฉันจะยังไงอะไรนึกออกไหมยิ่งตัดมดลูกเนี่ยกล้ามเนื้อช่องคลอดมันยังอยู่ไงแล้วตัดมดลูกเขาไม่ได้ตัดออกไปทั้งหมดมันตัดแค่บางส่วนยิ่งบางส่วนมันหายไปเนี่ยก็จำเป็นจะต้องขมิบเพื่อให้ในแต่ละส่วนที่ยังอยู่เนี่ย เกิดการตึงดึงกระชับล้างกันขึ้นมานะสีสันสดใสขึ้นมาอีกแล้วก็รูปลักษณ์ของ น้องสาวของเราเนี่ยมันจะได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ตัดสินใจสั่งหัวแบบที่แตมเล่าเนี่ยเพราะอะไรอันนี้แตมพูดมาเป็นข้อๆจากคำถามลูกค้านะตัดสินใจสั่งหัวนี้นะแบบนี้นะที่แตมนำมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยนะบอกเลยว่าตอนนี้ สาวไทยที่อยู่ต่างประเทศมีโอกาสได้ใช้มากกว่าสาวไทยที่อยู่ในเมืองไทยนะเพราะว่าเกิดการตัดสินใจง่ายขึ้นนะแล้วก็เขาเรียกว่า มีเปิดรับในเรื่องแบบนี้นะคุณอย่าไปกังวลนะกังวลล่วงหน้าว่าเอ๊ะฉันเอาอะไรไปเข้าไปสอดแล้วเนี่ยฉันจะเป็นมะเร็งไหมหรืออะไรต่างๆเนี้ยแตมบอกเลยว่า หัวนี้นะเป็นหัววัสดุเดียวกับเวลาที่คุณไปตรวจภายในและเป็นหัวที่สามารถปล่อยคลื่นได้360 องศาคราวนี้เมื่อ360 องศาเสร็จปุ๊บนะ ของคุณเนี่ยนะมันจะผ่านการฉีกซ้ายฉีกซ้าย <laughs> ฉีกขวาฉีกบนฉีกล่างฉีกยังไงก็แล้วแต่ฉีกขาดนะ มันก็จะหดกระชับกลับคืนมาแล้วของเสียเนี่ยก็จะถูกสลัดสลัดสลัดออกมาเนี่ยอันนี้คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมต้องใช้หัวแบบนี้นะ และหัวแบบนี้มันทำให้สีสันสดใสทำให้รูปลักษณ์ของการเหี่ยวเฉาช้ำดำเนี่ยกลับมาสดใสแล้วก็อูมอิ่มเอิบขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนะอันเนี้ยที่มันได้ใจว่าทำไมต้องใช้หัวแบบนี้นึกออกไหม และนะคราวนี้พูดไว้เสริมไว้นิดนึงว่าถ้าเป็นหัวพลาสติกนะเราเคยคิดอยากจะผลิตเป็นหัวพลาสติกมาแต่ถ้าเป็นหัวพลาสติกเนี่ยมันไม่สามารถปล่อยคลื่นได้มันจะเป็นกระแส ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเฉยๆนะไม่ใช่คลื่นนะกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ9โวลต์เนี่ยนะ ออกมาเพื่อให้คุณสนุกสนานแต่มันไม่สามารถ มีแรงที่จะไปดึงให้ผนังของช่องคลอดของคุณหรือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วยกมดลูกของคุณกลับเข้าที่อันนี้ มันไม่สามารถไงดังนั้นแล้วทีมงานของเราจึงต้องนะออกแบบมาเป็นนะวัสดุที่สามารถปล่อยคลื่นได้360องศานั่นเองนะ เป็นว่าเข้าใจกันนะว่าต้องซื้อหัวแบบนี้คุณต้องสั่งแบบนี้ไปใช้เท่านั้นนึกออกไหมไม่งั้นไม่ได้ผลน่ะ ผู้หญิงอันนี้มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะผู้หญิงแกล้งเสร็จนึกออกไหมคราวนี้จะบอกว่าผู้หญิงแกล้งเสร็จกับผู้หญิงเสร็จจริงๆไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณบอกว่า บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยฉันก็อยู่กับสามีฉันไปก็อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็แกล้งเสร็จแกล้งร้องโอดโอยว่าฉันเสร็จเสียวแล้วนะนึกออกไหม กับกล้ามเนื้อที่เสร็จจริงๆไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วทำไมถึงเกิดการเบื่อหน่ายเกิดการเปลี่ยนคู่นอนกันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการแกล้งเสร็จเนี่ยคุณจะทำได้ไม่กี่ครั้งหรอกนะเพราะฉะนั้นเพราะมันเป็นปฏิกิริยาของกล้ามเนื้อที่ทำงานจริงๆแกล้งเสร็จกับเสร็จจริงๆกล้ามเนื้อหดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้มาฝึกเสร็จกับหัวกระชับช่องคลอดมันทำให้กล้ามเนื้อของคุณกลับมาทำงานเวลาเจอของจริงได้แบบ double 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 ค่ะคุณผู้ชมนะ แล้วทำไมผู้หญิงไม่เสร็จ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน4กับ5เหมือนกันคือมาฝึกแล้วเอากระแสเอาคลื่นเนี่ยไปซ่อมกระแสประสาทความรู้สึกนะความเป็นสาวของคุณจะกลับคืนมานะอันนี้ได้อย่างแน่นอนมาฝึกที่เรานี่แหละและเรื่องนี้อย่าเขินอย่าอายคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องธรรมชาติและถ้าเกิดเขินอายได้หมายว่าเขินอายเวลาที่คุณจะไปเล่าให้ใครฟังเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณมาดูคลิปสแตมไม่ต้องเขินอายทักทายมาทีมงานของเราเนี่ยเป็นทีมงานมืออาชีพเป็นทีมงานที่ ทุกๆคนเนี่ยใช้แล้วประทับใจแล้วนะแล้วก็มาช่วยสแตมตอบคำถามนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณทักทายมาเลยคุณได้คำตอบที่เป็นการแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่ใช้จริงๆนะจ๊ะ อีกอย่างเมื่อกี้คุยไปเบื้องต้นนะคือไอนะฉี่เล็ดลมออกเงี้ยนะเวลาผู้หญิงเนี่ยที่ผ่านการ โดยอายุผ่านการตั้งครรภ์ผ่านการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้นะหรือว่าตัดมดลูกออกไปหรือว่าทำงานหนักมดลูกต่ำเนี่ยตรงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของไอนะฉี่เล็ดลมออกนะ เขาเรียกว่ามันขาดความมั่นใจตรงเนี้ยพอกล้ามเนื้อแข็งแรงปัญหาเหล่านี้ก็จะหายไปเลยนะจ๊ะ7นะคนกลัวหัวสอดพูดซ้ำกันอีกทีนะขอย้ำอีกทีคิดง่ายๆชีวิตง่ายๆตอนนี้คุณผู้ชมจ๋านะ เครื่องมือของเราที่ปล่อยไปชะตามปล่อยเองจริงเนี่ยแค่ 3,000 กว่าชิ้นเองนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยนะมันน่าจะแตะไปประมาณ10,000 ชิ้นเนี่ยคน10,000 คนเนี่ยนะสตรี10,000 คนเนี่ยที่สำหรับที่ใช้อุปกรณ์กระชับช่องคลอดชะตามไปแล้วเนี่ยของเราไปแล้วเนี่ยนะของเราทีมงานของเราไปแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลตอนนี้จะตามพูดในคลิปเลยว่าหลายๆคนกังวลว่าถ้าเอาหัวอะไรไปสอดในช่องคลอดของเราแล้วเนี่ยมันจะเป็นมะเร็งไหมมันจะอะไรไหมไม่ต้องไปกังวลคุณผู้ชมพูดง่ายๆตรงๆเลยนะคนที่เสียชีวิตนะจากมะเร็งช่องคลอดหรือมดลูกหรือเต้านมตัวนี้ไม่มีใครได้ใช้กระชับช่องคลอดเฌอแตมนึกออกไหมแต่ถ้าได้ใช้คุณไม่เป็นอะไรเนี่ยอย่างแน่นอนนึกออกไหมเพราะว่าการที่เป็นมะเร็งปากช่องคลอดมดลูกเต้านมอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนึกออกไหมที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของคุณที่และที่สำคัญตอนนี้ โดยเฉพาะที่ผู้หญิงเป็นมะเร็งในอารมณ์เนี่ยความทุกข์เศร้ากังวลต่างๆเนี่ยมันก่อเกิดให้เป็นมะเร็งได้มันเกิดเป็นอนุมูลอิสระในแต่ละจุดในแต่ละร่างกายและการทานอาหารบางสิ่งบางอย่างมันมีส่วนแต่การใช้หัวกระชับช่องคลอดที่ตามนำมาเล่าเสนอให้คุณฟังเนี่ยมันเป็นการขจัดของเสียนะแล้วสีสันนะจุดๆนั้นมันสีสันสดใสขึ้นน่ะนึกออกไหมแสดงว่าเลือดมันไหลเวียนขึ้นนะมันก็ไม่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมนะคือความกลัวความกังวลนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้คุณใช้ เขาเรียกว่าคิดตามเชอแตมอย่างเปิดอกเปิดใจนะเพราะว่าถ้าวันนี้เรามีปัญหาอยู่อะลมก็เยอะน้ำก็เยอะนะอารมณ์ทางเพศก็ไม่มีแล้วก็สภาวะรูปลักษณ์นะมดลูกก็ต่ำนะแต่เรา ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราปล่อยให้มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตคู่ก็แย่นะสุขภาพเราก็ยิ่งแย่แย่แย่ถอยหลังถอยหลังถอยหลังลูกก็ต้องดูแลสามีก็ต้องดูแลงานก็ต้องดูแลเราจะอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ลองพิจารณาดูตามเชอแตมนะใช้เถอะใช้ดีนะ <laughs> จึงมาเล่าให้ฟังนะ พอใช้แล้วคนนี้นะอันนี้ข้อที่8แล้วนะพอใช้แล้วคุณผู้ชมนี่ต้องกระซิบกระซาบนะ เครื่องมันเทพอ่ะอารมณ์สาวมันจะมานะสุขภาพดีเลิศย้อนวัย10 ปีนะแต่บางทีบางคนเนี่ยเจอสามีที่ปิกาจูมันเริ่มเหี่ยวแล้วพอเราย้อนวัย10 ปีสามีก็นะคุณก็ต้องนะเขาเรียกว่าใครนะ สามีเขาเรียกว่า มะเขือเผาอะมะเขือเผาเหี่ยวนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนเจอสภาวะนี้ว่าพอฉันย้อนวัยแล้วฉันทำไงดีคุณก็ให้จบความรู้สึกของเราบางครั้งต้องจบกับที่หัวกระชับแหละมันจะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรนึกออกไหมแล้วก็ดูแลปฏิบัติสามีในเรื่องของการอาจจะนวดปฏิบัติวัดพัดวีพาออกกำลังกายอะไรของคุณก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คือช่วยให้ความสาวย้อนมาเร็วอันนี้คือการันตีว่าใช้แล้วมันความเป็นสาวของคุณเนี่ยกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะ คราวนี้นะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเครื่องเนี่ยนะเป็นแบบฟิสิกส์อันนี้ข้อที่9แล้วนะบอกข้อมั่งไม่บอกข้อมั่งไม่ว่ากันนะ <laughs> เครื่องเนี่ยมันเป็นฟิสิกส์นะ คลื่นพลังงานนะยาเป็นเคมีนะ คราวนี้เวลาที่เครื่องทำงานคือเป็นแบบว่าลักษณะที่เราเห็นเป็นพลังงานออกมาเลยนะพอเราสอดปุ๊บเนี่ยหัวไปอยู่เฉยๆแต่คลื่นมันจะออกมาดึงให้กล้ามเนื้อมันหดหดหดนะ ใน มดลูกก็ยกเข้าที่นะช่องคลอดก็ตึงนะก้นก็กระชับนะฝีเย็บตึงนะแคมนอกแคมนอกแคมในก็เปล่งปลั่งขึ้นมาสีสันสดใสนะ กระแสประสาทการรับรู้ต่างๆเนี่ยมันคือมันเป็นฟิสิกส์นะเป็นการทำงานที่เห็นรู้สัมผัสได้กับตัวเราเองเลยเนี่ยนึกออกไหมคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือมันทำงานแบบตรงจุดนะคราวนี้กินยานะ กินยาแล้วกินยาสมมติว่าเรากินยาอกฟูรูฟิตเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็ไม่รู้ว่านะ2 เม็ดเนี่ย2 เม็ดแล้วมันจะยิงตรงเข้าไปนะมันจะไปเข้าไปตรงกระแสประสาทช่องคลอดให้ฟิตกระชับหรืออะไรเงี้ยให้คุณพิจารณาตามคราวนี้การใช้เครื่องมือนะในเชิงฟิสิกส์หรือปล่อยเป็นคลื่นพลังงานออกมามันก็เหมือนกับการออกกำลังกายวันนี้ถ้าคุณเองนะ ตั้งแต่วัยแรกสาวที่คุณเริ่มมีประจำเดือนนะคุณเริ่มมีประจำเดือนแล้วคุณ เรียกว่า เริ่มฝึกขมิบมาตั้งแต่ที่มีรอบเดือนนะมีประจำเดือนนะแล้วก็ตั้งแต่มีแต่งงานมีใช้คู่ชีวิตคุณขมิบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยปัจจุบันของคุณเนี่ยจะคงสภาพความเหนียวแน่นหนึบนึกออกไหมแต่คราวนี้เราเองเนี่ยนะการออกกำลังกายหรือการใช้เครื่องมือช่วยเนี่ยจริงๆแล้วมันทำงาน double ต่างกันตรงที่ว่าบางทีเราขมิบเองเนี่ยความเมื่อยล้าหรือความเป็นระเบียบหรือความ double เนี่ยมันไม่ได้แต่สำหรับเครื่องเนี่ย นะใช้1ครั้งเนี่ยเท่ากับเราขมิบล่วงหน้า1เดือนเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องเป็นอะไรที่ double และนะคุณสามารถสัมผัสได้ในครั้งแรกที่คุณใช้นะทักทายกันมาคุณผู้ชมนะชะตามเจ้าจะมาเรื่อยๆนะมาเน้นมาย้ำให้คุณได้รับรู้ว่าอุปกรณ์บริหารอุ้งเชิงกรานสำหรับสตรีเนี่ยนะ นะจำเป็นต้องใช้นะจริงๆมันจะมีหัวเล็กๆนะสำหรับสาวแรกรุ่นเนี่ยนะก็เริ่มใช้กันมาเลยนะพอเริ่มมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็สำหรับวัยสวสำหรับชแตมเนี่ยบางทีมันจำเป็นในทั้งชีวิตคู่ แล้วก็เรื่องของสุขภาพที่เราจำเป็นจะต้องมาดูแลกันนะคะทักทายกันมานะตาม LINE ID อีเมล Facebook นะแล้วแต่ที่อาจารย์จะขึ้นให้คุณเนี่ยนะทุกๆช่องทางให้คุณติดต่อได้ง่ายขึ้นนะคะก็นะทักทายกันมาเลยนะคะว่าเราเนี่ยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับสตรี Top Secret สำหรับ lady อยู่แล้วค่ะ